เชิญคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เข้าสู่รายการ ถอดรหัส ธรรมะ โยนิโสมนสิการ ธรรมะเข้าใจง่าย KTD Variety Channel มนุษย์หลายๆคนคงสงสัยว่า โลกมนุษย์มีมาได้อย่างไร เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคลิปนี้ผมมีคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้ทราบความจริงครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการถอดรหัสธรรมะวันนี้จะมานำเสนอเนื้อหาตอน การกำเนิดโลกถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในจักรวาลนั้นมืดมิดมีอากาศที่ว่างเปล่านั้นโดยการล่วงไปแห่งกาลเวลานานไกลนับประมาณไม่ได้มีเม็ดฝนตกลงมาแรกๆเม็ดฝนที่ตกก็มีขนาดเล็กและเม็ดฝนที่ตกลงมาก็มีขนาดค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นใหญ่ขึ้นจนสายฝนที่ตกลงมามีขนาดเม็ดฝนเท่ากับลำต้นตาลน้ำฝนที่เกิดขึ้นไม่รั่วทิ้งหายไปไหนเพราะมีแรงลมพัดรองรับอยู่เป็นเวลานานโดยการล่วงไปแห่งกาลเวลานานไกลที่ฝนตกเม็ดใหญ่มีขนาดเท่ากับลำต้นตาลก็ในสมัยนั้น จักรวาลทั้งสิ้นนี้เป็นน้ำทั้งนั้น มืดมน และไม่เห็นอะไร ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่ปรากฏ ดาวนักษัตรและดาวทั้งหลายก็ยังไม่ปรากฏ กลางวัน และกลางคืนก็ยังไม่ปรากฏ ถ้าเราลองนึกภาพตามดูนะครับพูดง่ายๆว่าณตอนนั้น ระบบสุริยะจักรวาลยังไม่มี มันมืดมิดและมีแต่น้ำอยู่ในจักรวาลเต็มไปหมดเลยลมนั้นก็พัดแทรกขึ้นมาทำให้น้ำงวดเข้าจากข้างบนลงมาที่ต่ำตามลำดับน้ำฝนละลายธาตุต่างๆในอากาศรวมไว้น้ำงวดถึงชั้นพรหมโลกพรหมโลกก็บังเกิดขึ้นเป็นการรวมตัวของธาตุละเอียดมองด้วยสายตามนุษย์มองไม่เห็นนะครับน้ำงวดถึงเทวโลกชั้น 6 5 4 3 เทวโลกทั้ง4ชั้นก็ตั้งขึ้นเป็นธาตุละเอียดเช่นเดียวกันน้ำฝนงวดลงต่อเรื่อยๆลงมาจนถึงระดับพื้นดินที่จะเกิดขึ้นนี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นสาเหตุในการเกิดแผ่นดินบนโลก น้ำฝนงวดลงต่อเรื่อยๆจึงเกิดลมพัดให้น้ำนิ่งอยู่กับที่ไม่ไหลไม่แห้งอีกต่อไปต่อจากนั้นน้ำก็จับตัวเป็นตะกอนลอยอยู่เหนือน้ำมีสีเหลืองมีลักษณะเหมือนใบบัวอยู่ทั่วมีกลิ่นหอมมีรสหวานตอนนี้เป็นการรวมตัวของธาตุหยาบสายตาของมนุษย์มองเห็นตะกอนแผ่นดินที่เกิดขึ้นก่อนเป็นครั้งแรกเรียกว่าศีรษะแผ่นดินง่วนดินเรียกว่าง่วนดินนะครับง่วนดินมีกลิ่นหอมรสหวานกินได้นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นการกำเนิดอาหารเป็นครั้งแรกของโลกมนุษย์ง่วนดินเป็นประธานของโลกมนุษย์ในชมพูทวีปต่อจากนั้นจะมีกอบัวบังเกิดขึ้นเป็นบุพเพนิมิตถ้ากอบัวนั้นมีแต่ใบไม่มีดอกหมายความว่าจักรวาลที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้ไม่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้บังเกิดขึ้นถ้ากอบัวมีดอกจำนวนของดอกบัวใหม่ถึงจะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะบังเกิดขึ้นมาตรัสรู้เท่ากับจำนวนดอกบัวนั้นๆอย่างไรก็ดี กอบัวดังกล่าวนี้จะมีกอบัวไม่เกิน5ดอกผู้ที่จะแลเห็นดอกบัวนี้มีแต่มหาพรหมผู้เป็นใหญ่จะแลเห็นถ้ากอบัวไม่มีดอกท้าวมหาพรหมก็สังเวชสลดใจที่เห็นเหล่ามนุษย์ที่จะเกิดขึ้นในภายหลังต่อจากนี้จะไม่มีที่พึ่งถ้าเห็นดอกบัวบังเกิดขึ้นหลายดอกต่างก็พากันลื่นเริงดีใจ คุณผู้ชมครับนี่คือการกำเนิดโลกแผ่นดินโลกการกำเนิดงวดดินซึ่งเป็นประธานของโลกมนุษย์ก็คืออาหารหลังจากนี้ต่อไปผมจะทำคลิปใหม่ตอนกำเนิดมนุษย์โลกซึ่งต่อเนื่องกันกับคลิปนี้ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ